ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับกลางคืนวันนี้ก็มาพบกันใหม่ มันเป็นเขาเรียกว่าธรรมะก่อนหลับ จะถือว่าเป็นธรรมะก่อนนอนก็ไม่ได้ เพราะบางท่านนอนไปแล้ว คืนที่แล้วพูดทางสังโยชน์สามรายการสำหรับอารมณ์ของพระโสดาบันกับสกิทาคามี ผ่านมาแล้วการเป็นพระอริยเจ้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นบรรดาท่านพุทธบริษัทอย่าไปคำนึงถึง แล้วก็จงอย่าเมามันในการเป็นพระอริยเจ้า อันดับแรกที่จะพูดอย่างอื่นขอเตือนซ้ำมาอีกว่า อุปกิเลสที่พระพุทธเจ้าว่าไม่ดี ไม่ควรจะมีในใจในอุทุมปริกาสูตร พยายามทิ้งจากใจไปเสียค่อยๆทิ้ง อย่าทิ้งแรงเกินไปถ้าทิ้งแรงเกินไปมันจะช้ำใจเราจะช้ำ ค่อยๆทิ้งตามกำลังใจค่อยๆทำไปไม่ช้าก็สิ้นไปเอง แล้วก็บริการที่สองความดีขั้นสะเก็ด ความดีขั้นกระพี้ ขั้นเปลือกขั้นแก่น ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในอุทุมปริกาสูตร ให้พยายามทรงตัวให้ดี ถ้าไม่เข้าใจ ไปเอาเทป7 ชุด ที่อธิบายอุทุมปริกาสูตรมาฟัง และว่าจะเอามาเฉพาะในด้านที่ว่าเป็นสะเก็ดเป็นกระพี้เป็นเปลือกเป็นแก่น แล้วก็เป็นปกิเลสมาฟังโดยเฉพาะก็ได้ เพื่อเป็นการรักษากำลังใจฟังไว้เรื่อยๆจะเกาะจิตจะทำลายความชั่วไปทีละน้อยละน้อย อย่าลุกลามใจเกินไป แล้วหลังจากนั้นแล้วก็พยายามระงับนิวรณ์ห้าอย่าให้ฟูขึ้นมา มันก็ต้องฟูขึ้นมาบ้างเป็นธรรมดาในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ ถ้ามันฟูขึ้นมาจริงๆก็สกัดไว้แค่ใจ อย่าให้มันไหลมาถึงปากจนหลังมันไหลมาถึงกายอันนี้ใช้ได้ แล้วก็นอกจากนั้นก็คือบารมี10สำหรับนิวรณ์ห้าประการในย้ำสักนิดดีไหม ก็คือหนึ่งอารมณ์รักในระหว่างเพศที่เรียกว่ากามฉันทะ จิตใจดิ้นรนอยากจะมีผัวมีเมีย สองอารมณ์ความโกรธความพยาบาท สามอารมณ์ความง่วงแต่การฟังธรรมะนี้ไม่ห้ามง่วงนะ การฟังเวลานี้ไม่ห้ามง่วงฟังไปฟังไปมันง่วงก็เคลิ้มไปเคลิ้มไปมันจะหลับก็ปล่อยหลับไปเลย ให้หลับอยู่กับเสียงธรรมะ ขณะจะหลับจะถือว่าเป็นฌานจากเสียงธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งที่กำลังฟังอยู่ ถ้าหลับอยู่นั้นถือว่าเป็นการทรงฌานตลอดเวลาเป็นความดีเป็นกำไร ที่เราไม่หลับเปล่าใจเราสะอาดด้วยใช้ได้ดีมาก เมื่อเวลาฟังไปฟังไปเป็นเคลิ้มจะหลับอย่าไปดึงใจเขาไว้ปล่อยให้หลับไปเลย เราจะได้กำไรจากผลจากการฟังและการหลับ นี่การแนะนำแบบนี้อาจจะแนะนำไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ว่าขอแนะนำตามที่พระอริยเจ้าท่านแนะนำมา แล้วก็อย่าหลงที่ว่าผมเป็นพระอริยะไปด้วยผมยังไม่เคยยอมรับ ผมยังไม่เคยคิดว่าผมเป็นพระอริยเจ้า ผมคิดว่าผมค่อยๆก้าวเท้าช้าๆก้าวเท้าสั้นๆตามพระอริยเจ้าไปเท่านั้น จะทันท่านเมื่อไรก็ตามใจเถอะเราก้าวไปไม่ถอยหลังก็แล้วกัน ถึงแม้ว่าเราจะไปอย่างเต่าแต่เราไปไม่ประมาทไปเรื่อยๆก็ถึงจุดหมายปลายทางไปเอง แล้วข้อที่สามข้อที่สี่คือความฟุ้งซ่านอย่าให้มีในจิตช่วยระงับไว้ ข้อที่ห้าสงสัยในผลความดีของพระพุทธเจ้าและผลความดีของการปฏิบัติจงอย่ามี มั่นใจว่าทำความดีเมื่อไรได้รับผลความไม่รับอานิสงส์เมื่อนั้น วิธีระงับนิวรณ์ห้าประการก็ไม่ยาก คือตั้งใจฟังเสียงที่อย่างเดียว ไม่นึกถึงมันก็ถือว่านั่นเป็นนิวรณ์ห้าประการสลายไปจากจิตเราชั่วคราว ขณะใดถ้านิวรณ์ห้าประการสลายไปจากจิตขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นปฐมฌาน ปฐมฌานนี้ไม่ใช่อารมณ์ไม่รู้สึกตัวรู้ตัวเสมอได้ยินเสียงตลอดเวลาแต่ไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌาน นิวรณ์ห้าประการพยายามระงับด้วยวันละนิดวันละหน่อยไม่ช้าอารมณ์มันก็จะชิน เรียกว่ากินข้าวต้มอย่ากระจมกลางตามภาษิตโบราณเขาว่าอย่างนั้น ค่อยๆทำไปตามเวลาตามกาลตามสมัยตามความสามารถ มันจะลดได้มากลดได้น้อยเราก็พอใจลดทุกวันก็แล้วกัน หลังจากนั้นก็มาทบทวนบารมี10ประการ นิวรณ์5ประการระงับนิวรณ์บารมี10ประการทำให้เกิดขึ้นบารมีนี่แปลว่ากำลังใจเต็ม หนึ่งทานบารมีเราพร้อมหรือยัง ถ้ายังไม่มีโอกาสจะให้คิดไปเสมอว่าโอกาสมีเมื่อไรจะให้เมื่อนั้น อย่างนี้ถือว่าเป็นฌานในจาคานุสติกรรมฐานเป็นกำไร สองศีลบารมีควบกรรมบท10เราครบถ้วนแล้วหรือยัง คิดไว้ระวังไว้ทรงไว้ถือว่าเป็นผู้ทรงศีล ทรงฌานในศีลานุติกรรมฐานเป็นปกติเป็นกำลังใหญ่ สามเนคขมะบารมีบารมีการระงับนิวรณ์อันนี้เป็นคราวๆเป็นช่วงๆทำได้แล้วหรือยัง ถ้าทำได้แล้วก็ถือว่าเราทรงเนคขมะบารมี ได้ดีแล้ว ก็ดีจะไม่สมควรเป็นโลกีวิสัย เนคขมะบารมีนี้จะทำลายได้ให้หมดไปก็ต้องเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระอรหันต์ ค่อยๆทำไปตามระยะ ตามกำลัง สามปัญญาบารมีคิดเท่าทันตามความเป็นจริงของขันธ์ห้าคือร่างกาย ว่าร่างกายเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง ร่างกายทุกขังมันเป็นทุกข์ร่างกายเป็นอนัตตามันพัง อย่างนี้เรามีอยู่เสมอแล้วหรือยัง ให้คิดไว้เสมอไว้ตามอารูปฌานในอาตมากินจัญญายตนะฌาน นั่นก็คือว่าคิดว่าคิดตามความจริงว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนและสัตว์คนเกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้น สัตว์เกิดเท่าไรตายหมดเท่านั้นทรัพย์สมบัติมีอยู่สิ่งก่อสร้างมีอยู่พังหมด อย่างนี้สมเด็จพระบรมสุคตทรงสรรเสริญและเข้าถึงนิพพานได้เร็วคิดไว้เสมอหรือเปล่า วิริยะบารมีความเพียรคือความขยันหมั่นเพียรทั้งโลกทั้งธรรมกิจการงานของวัดอาคารคัน กิจการงานของวัดที่เรียกกันว่าคันธาธุระ และการทำลายกิเลสที่เรียกว่าวิปัสสนาธุระเรามีความท้อถอยไหม ถ้ามีความท้อถอยใช้ไม่ได้ ไม่ครบถ้วนต้องไม่ท้อถอยทำไปจนกว่าจะชนะ ขันติบารมีอดทนใจเอาไว้ต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่มันฝืน เพราะเราคบกิเลสมานานจิตใจมันก็อยากจะไปยุ่งกับกิเลสก็ต้องฝืนกัน สัจจะบารมีรักษาความจริงใจเขาไว้ว่าเราบวชเพื่อนิพพานเราต้องตั้งใจไว้เพื่อนิพพานจริงๆอธิษฐานบารมีเราตั้งใจไว้แล้วตั้งใจว่าเปล่งวาจาเปล่งใจไว้ว่าเราจะบวชเพื่อนิพพานเราจะไม่ยอมท้อถอยไปสู่อบายภูมิ เมตตาบารมีทำหน้าตาด้วยจิตใจแช่มชื่นตลอดเวลา ทำให้คนทั้งหลายเห็นแล้วก็มีความสุขใจ มีครบถ้วนหรือยัง อุเบกขาความบารมีการไม่ดิ้นรนต่ออารมณ์ต่างๆที่เข้ามาขวางใจ ไม่หวั่นไหวต่อความแก่ความป่วยไข้ไม่สบายการพลัดพรากจากของรักของชอบใจความตายเข้ามาถึงมีแล้วหรือยัง ถ้ามีไม่ยังไม่มีค่อยๆทำให้มีมาทีละน้อยละน้อย อารมณ์จิตจะเป็นสุข ถ้าบารมี10 ประการนี้ครบถ้วน สมบัติแห่งความเป็นพระอริยเจ้าเราเข้าถึงแน่ แต่อย่าถึงและไม่ถึงอย่าไปสนใจ สนใจแต่เพียงว่าเราจะปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อคืนที่ผ่านมาพูดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี วันนี้ก็มาพูดกันถึงพระอนาคามีจะถึงอรหันต์หรือไม่ก็ไม่ทราบ ค่อยๆทำไปนะครับ บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ค่อยๆทำไปอย่าทำให้มันรุนแรงนัก ตามกำลังของเรา นั่นก็คือว่า สำหรับ สังโยชน์สำหรับพระอนาคามีเพิ่มอีกสองคือหนึ่งตัดกามฉันทะ สองตัดปฏิฆะคืออารมณ์ไม่ชอบใจไม่พอใจ การกระทบกระทั่งอารมณ์ สำหรับกามฉันทะนี่สำหรับพระอนาคามี พระอนาคามีนี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นผู้ทรงอธิจิต สำหรับพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีท่านบอกว่าเป็นผู้ทรงอธิศีล คือมั่นคงในศีลที่อยู่ในสภาพของเราฆราวาสก็ศีลห้าเณรศีล10พระศีล227ถ้ามีความมั่นคงจริงๆจิตต้องการพระนิพพานท่านถือว่าเป็นพระโสดาบันและพระสกิทาคามีตามอารมณ์ สำหรับพระอนาคามีนี่เป็นผู้ทรงอธิจิตมีจิตต้องมีความเข้มแข็งมาก อารมณ์จิตเป็นฌานเป็นปกติ นั่นก็คือหนึ่งจะต้องเจริญอสุภกรรมฐาน กับกายคตานุสติให้เป็นฌาน คำว่าเป็นฌานนี้ผมขอแก้ศัพท์คำว่าฌานว่าชิน ให้เรามีความรู้สึกอย่างนั้นจนชินเป็นปกติเลยไม่ห่างไปจากจิต นั่นก็คือว่าเห็นร่างกายคนก็ดี เห็นร่างกายสัตว์ก็ดีร่างกายตัวเราเองก็ดีร่างกายเขาว่าคนอื่นก็ดี เป็นของสกปรกโสโครก ถ้าผมพูดอย่างนี้คนที่หนักในความรักในระหว่างเพศ หรือคนที่มีราคะจริตจัดจะบอกมันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ต้องคุยกันนิดหนึ่งเป็นธรรมะก่อนหลับดีไม่ดีถึงตอนนี้บางท่านอาจจะหลับไปแล้วก็ได้ไม่เป็นไร หลับไปในขณะที่ฟังเสียงได้กำไรมาก ถึงแม้ว่าจะฟังไม่จบแต่จิตจับอยู่ในธรรมพอสมควรถือว่าเป็นฌานในธรรมส่วนนั้นที่ได้แล้วที่ฟังแล้ว ก็เป็นฌานไปยิ่งกว่าจะตื่นนี่จิตมันจะทรงตัวกิเลสจะคลายไปทีละนิดละนิด ไม่ช้ากำลังจิตของท่านจะผ่องใสจากกิเลส ก็เป็นอันว่าต้องใช้กายคตานุสติคือพิจารณาร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอาร่างกายของเรานี่แหละมันเป็นศัตรูร้าย ที่เราเห็นว่าร่างกายของเราดีร่างกายคนอื่นดีเพราะความโง่ ทำไมจึงว่าโง่ ถ้าพวกท่านโง่แล้วผมโง่ไหม ผมก็ยอมรับว่าเพราะผมรู้ตัวผมโง่ถึงรู้ว่าท่านโง่ ถ้าผมคิดว่าผมฉลาดผมก็ต้องคิดว่าพวกท่านฉลาด แต่ความจริงนี่ผมเป็นหัวหน้าพวกท่านอยู่ที่นี่ คำว่าหัวหน้าในที่นี้ไม่มีใครเข้ามาแต่งตั้งไม่มีคณะสงฆ์มาแต่งตั้งไอ้วัดนี้ผมสร้าง จากกำลังเงินของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้สร้างผมก็เป็นหัวหน้าโดยไม่ต้องรอการแต่งตั้ง และก็ไม่ใช้คำว่าเจ้าอาวาส ไม่จำเป็น เราอยู่ด้วยกันฉันพี่ฉันน้องเป็นสุขกว่า ไม่ต้องรอให้ใครเข้ามายกมาย่อง คนที่ยกย่องเราเป็นคนดีและคนไม่ดีเราก็ไม่ทราบ ถ้าคนไม่ดีนี่เขาย่องให้ปฏิบัติตามเขาผมทำไม่ได้หรอก ผมก็เลวอยู่แล้วที่เลวตามคนอื่นอีกมันก็ยังมาเพิ่มความเลวของผมผมทำไม่ได้ แต่ว่าท่านเป็นคนดี ท่านมาเสริมความดีให้เราเราเอา อย่าไปโทษคนอื่นว่าเขาเลวซะหมด ถ้าเรายังเห็นว่าคนอื่นเลวก็คือเรายังเลวอยู่ ถ้าผมรู้ว่าผมเลว ผมจึงมีความรู้สึกว่าคนอื่นก็ยังเลว เขาเลวเขาดีข้างเขาเรามาพูดถึงเรื่องของเรา ว่าร่างกายทำไมจึงเห็นว่าสกปรก เมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าร่างกายผมไม่ประเสริฐมาก รักร่างกายเป็นที่สุด ก็ยังไม่พอแถมไปรักร่างกายคนอื่นเข้าร่างกายผู้ชายรักน้อย แต่ร่างกายผู้หญิงรักมาก หลับฝันตื่นฝัน กินข้าวกินปลาเห็นด้านหน้าผู้หญิง สมัยโน้นนะก่อนบวช ความจริงจิตเป็นฌานจริงๆจิตเป็นฌานในราคะจริตกรรมฐาน ไอ้ราคะจริตกรรมฐานนี่เป็นฌานแบบนี้มันลงนรก จิตมันเศร้าหมองไม่มีอารมณ์เป็นสุขความรักเกิดขึ้นไม่มีอารมณ์เป็นสุข ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชาวเตชายเตปรังพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเป็นปัจจัยของความรัก ความรักมีที่ไหนมีความเสียใจที่นั่น ความรักมีที่ไหนมีภัยอันตรายที่นั่น รักไม่สมหวังกำลังใจก็เสีย ใครก็มาแย่งความรักก็เกิดโกรธ คราวนี้ก็จ้องพิฆาตเข่นฆ่ากันคิดทำร้ายกันกลั่นแกล้งกันมันก็มีภัยอันตราย แต่มาตอนนี้ตอนแก่เห็นร่างกายไม่เป็นเรื่องไม่อยากจะส่องกระจก มันเลวทั้งหมดทั้งร่างกาย ภายนอกเลวขนาดนี้ร่างกายภายในเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่กำลังพูดกับท่านอยู่นี่ผมก็ป่วย ป่วยตลอดเวลา ป่วยเป็นอาชีพป่วยทุกวัน แต่ว่าชาวบ้านอาจจะสังเกตผมยาก เวลาผมรับแขกผมก็ทำหน้าตาแช่มชื่นกลับมากุฏิผมก็อาเจียนใหม่ ฉะนั้นการเดินทางไกลๆนับแต่ปีพ.ศ. 2527 ต้องพักซะแล้ว อาจจะไปบ้างบางคราวในเมื่อร่างกายมีกำลัง แต่ว่าคงจะหวังไม่ได้ยาก ก็เริ่มความว่าร่างกายข้างนอกก็เลว เข้าไปสังเกตข้างในน้ำลายอมอยู่ตั้งนานแสนนาน ดีไม่ดีก็เกินเข้าไปพอบ้วนออกมามือของเราไม่อยากแตะน้ำลายของเราเอง นี่สายเห็นว่าเราเห็นว่ามันสกปรก แต่ก็อยู่กับความสกปรกซะจนชินก็ต้องไม่รังเกียจร่างกายที่อยู่ขณะที่อยู่ในปาก นี่เป็นหวัด ตอนนี้หายใจไม่เคยออก แล้วก็เป็นว่าหลังจากนั้นก็พิจารณาต่อไป ร่างกายภายนอกของเราสะอาดหรือสกปรก ที่เราต้องอาบน้ำชำระร่างกายกันตามปกติเพราะร่างกายมันสกปรก ขัดสีชวีวันให้มันสะอาดมันก็สะอาดไม่เป็น อาบน้ำวันละ100 ครั้งมันก็สกปรกอยู่นั่น ดูเข้าไปข้างในสักนิด อุจจาระปัสสาวะที่เรารังเกียจกัน ว่าอย่างน้อยมันอาจจะนำเชื้อโรคมาให้ อุจจาระปัสสาวะทั้งหลายนี่มันมาจากไหนมันอยู่ในร่างกายของเรา น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่เรารังเกียจมันอยู่ที่ไหนอยู่ในร่างกายของเรา รวมความว่าพิจารณาไปแล้วร่างกายของเราก็เหมือนกับซากศพดิบ ที่เคลื่อนไหวที่ยังไม่ตรงนัก มันก็เหมือนไถ่ที่ใส่อุจจาระ ข้างนอกแต่ผิวพรรณดีหน่อยก็เหมือนกับไถ่แพร ผิวพรรณไม่ดีก็เหมือนกับผ้าไถ่ผ้าดิบ ที่ผิวพรรณร่างกายหยาบไปนิดหนึ่งก็เหมือนกับพืชเหมือนกับไถ่ที่ทำด้วยกระสอบข้าวสาร ข้างในเต็มด้วยความสกปรกโสโครก แล้วก็นำมาถึงความทุกข์ด้วยเหตุนานาประการ ต้องเลี้ยงมันด้วยความทุกข์ ต้องประคบประหงมรักษาพยาบาลมันด้วยความทุกข์ แต่มันก็แก่ทุกวัน และในที่สุดมันก็ตายใจคิดอย่างนี้จนทั้งมีความเบื่อหน่ายในร่างกาย หมดกำลังใจที่จะรักร่างกายของเรา และก็หมดกำลังใจที่จะรักร่างกายของคนอื่น เห็นร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี มีสภาพเหมือนสุนัขเน่าที่มาแขวนคอเรา หรือว่ามีสภาพเหมือนกับงูเน่าที่มาแขวนคอเรารังเกียจในร่างกายเป็นปกติ เห็นเป็นซากศพเห็นเป็นถุงไถ่อุจจาระเป็นปกติ จึงต้องมีอารมณ์ชินเป็นปกติไม่มีความรู้สึกพอใจในผิวพรรณของบุคคลใด ในส่วนทรงของบุคคลใดเห็นแล้วเมื่อไรรังเกียจเมื่อนั้น อย่างนี้ตัดกามฉันทะตัวแรกของอนาคามีได้ จัดว่าเป็นอนาคามีมรรค เป็นอนาคามีมรรคเริ่มสมบูรณ์แบบ แล้วก็เข้าไปตัดตัวที่สองต้องใช้กำลังที่เข้มข้นเหมือนกัน เข้าไปตัดตัวที่สองคือปฏิฆะอันนี้ต้องใช้พรหมวิหารสี่นำหน้า หรือว่าไม่ชอบใจในพรหมวิหารสี่ก็ใช้กสิณสี่อย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือกสิณสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวผมจะไม่พูดภาษาบาลี อย่างใดอย่างหนึ่งให้เป็นฌาน หรือว่าทำพรหมวิหารสี่ให้เป็นฌาน ฌานคืออารมณ์ชิน กสิณเป็นฌานสี่เป็นปกติ พรหมวิหารสี่เป็นฌานสี่เป็นปกติ ในที่สุดอารมณ์ที่ไม่ชอบใจกระทบกระทั่งใจไม่พอใจมันก็ไม่เกิดขึ้น จะเหลือแต่ความเมตตาปราณีมีความยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ ใครทำอะไรไม่ดีทำผิดให้อภัยเสมอถ้าเป็นเรื่องส่วนตัว เว้นไว้แต่เป็นเรื่องของระเบียบวินัยนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้เองพระพุทธเจ้าไม่มีกิเลส แต่มีระเบียบวินัยไว้เป็นเครื่องชี้โทษไม่ใช่ลงโทษไม่ใช่ตั้งใจลงโทษ เพราะว่าถ้าทำชั่วอย่างนี้มันจะเป็นโทษอย่างนั้นจงอย่าทำ ถ้าฝืนทำข้อหนักๆองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตัด ไปเลยตัดถือว่าเธอไม่ใช่สาวกของตถาคต คือความเธอไม่ใช่ลูกศิษย์ของตถาคตนั่นเอง ถ้าเขาผิดระเบียบวินัยเราหวังดีต้องลงโทษต้องตักเตือนตามโทษ แต่ว่าเรื่องส่วนตัวเราให้อภัยได้ จงทั้งกำลังใจไม่มีความรู้สึกในความโกรธและความไม่พอใจ อย่างนี้ถือว่าเป็นกำลังใจของพระอนาคามีเต็มขั้น แต่ว่าเราจะเป็นพระอนาคามีจริงหรือไม่จริงก็อย่าเพิ่งนึกคิดว่าเราจะทรงกำลังตามท่านเราจะเป็นอนาคามีหรือไม่นั้นไม่มีความสำคัญ ทรงกำลังใจให้อย่างนี้ให้ได้ก็แล้วกันอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน วันนี้ดูเวลาก็มาจอดแค่ อนาคามีผล ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่กำลังรับฟังและเพื่อนภิกษุสามเณร พยายามรักษากำลังใจตามนี้วันละนิดวันละหน่อยทำบ่อยๆทรงอารมณ์ชินจะเกิดขึ้น ผลที่สุดความพอใจในระหว่างเพศหรือความไม่ชอบใจจะหมดไปจากกำลังใจ เวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี